เรื่องของบิลค่าน้ำกันท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าบิลค่าน้ำทำให้เกิดปัญหาได้อย่างไรนะคะท่านผู้ชมท่านนี้นะส่งเรื่องร้องเรียนเข้ามาบอกว่า เป็นผู้ใช้บริการการประปานครหลวงอยู่แถวๆลาดพร้าวนะคะมีความอึดอัดใจเกี่ยวกับใบแจ้งหนี้เพราะว่าเมื่อได้รับแล้วนำไปจ่ายปรากฏว่าเครื่องไม่สามารถอ่านบาร์โค้ดในใบแจ้งหนี้ได้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยมากนะคะไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวคุณนุนะคะบอกว่า เพื่อนบ้านคุณนุเองที่รู้จักกันก็ประสบปัญหาเดียวกันเหมือนกันทำให้ต้องเสียเวลาไปจ่ายที่สำนักงานประปาแทนที่จะเดินออกไปจ่ายที่ร้านสะดวกซื้อได้ทันทีนะคะเพราะว่าเขาเองก็ต้องการความสะดวกสบายต้องการการชำระเงินที่เร็วที่สุดเพราะกลัวว่าจะถูกตัดน้ำ การประปานครหลวงเนี่ยก็อยากจะให้เข้ามาช่วยแก้เรื่องนี้หน่อยเพราะว่าระบบการจ่ายเงินของสาธารณูปโภคอย่างอื่นเนี่ยไม่เป็นปัญหาแต่ทำไมเกิดปัญหาขึ้นกับการประปานครหลวงนะคะเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบให้นะคะไปสอบถามกับตัวแทนจากการประปานครหลวงกันเลยนะคะไปพูดคุยกับคุณวุฒินันท์ศิลมัตนะคะผู้เชี่ยวชาญการประปานครหลวงระดับ10ค่ะสวัสดีค่ะคุณวุฒินันท์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะกรณีที่เกิดขึ้นกับการที่ประชาชนผู้ใช้น้ำเนี่ย ปรากฏว่านำบิลค่าน้ำเนี่ยไปจ่ายปรากฏบาร์โค้ดเนี่ยไม่สามารถอ่านได้เกิดขึ้นอย่างนี้บ่อยครั้งเพราะอะไรคะ
กรณีเช่นนี้นะครับ จะเกิดขึ้นเท่าที่เรารับเรื่องร้องเรียนไว้เนี่ยนะครับ ทางสายงานเทคโนโลยีสารสนเทศรับเรื่องไว้เนี่ยนะครับก็มีไม่บ่อยมากนะครับแต่ว่าเกิดขึ้นได้ ในหลายกรณีด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสาเหตุเนี่ยเราก็พยายามติดตามว่ามันเกิดจากอะไรบ้างเพื่อลดปัญหาให้ได้นะครับกำจัดปัญหาให้ได้ สาเหตุหนึ่งก็คือ แบตเตอรี่ที่พนักงานใช้อยู่เนี่ยมันมี อะไรอ่ะมัน ไม่แรงเท่าที่ควรนะครับหรือบ้านมีบางบ้านที่อยู่ท้ายๆเนี่ยอาจจะแบตเตอรี่ใกล้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
หมายถึงตัวเครื่องเหรอคะ ค่ะ
แล้วก็พิมพ์ออกมาแล้วจะไม่ชัดเจนนะครับซึ่งเรื่องนี้เราก็ได้เน้นย้ำกับพนักงานเรา
หมายถึงตัวเครื่องเหรอคะ ค่ะคุณ
ให้ปรับเปลี่ยน
วุฒินันท์คะหมายถึงตัวเครื่องเหรอคะที่เวลาอ่านสแกนบาร์โค้ด หรือว่าอะไรคะ
ไม่ได้ครับเวลาที่ พนักงานเราออกไปในสนามนะครับเขาจะ
ค่ะ
พกพาเครื่องพิมพ์ ชนิด
อ๋อ
พิมพ์ด้วยความร้อนไปด้วยนะครับ
ค่ะเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด
อันนี้เครื่องนี้มันจะใช้แบตเตอรี่นะครับพอแบตเตอรี่อ่อนลง เมื่ออยู่ท้ายๆนะครับ
ค่ะ
ในการอ่านแล้วเนี่ยมันก็จะพิมพ์ไม่ค่อยชัด
อ๋อค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เราได้เน้นย้ำพนักงานเรานะครับเราให้แบตเตอรี่สำรองไปด้วย
อ๋อ
ถ้าไม่ชัดให้เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีอยู่2เขตงานของเราด้วยกันที่ เราใช้เอาซอร์สนะครับคือจ้างเหมาไปให้ไปทำการส่งไปแจ้งอ่านน้ำแล้วก็ส่งไปแจ้งหนี้นะครับ
ค่ะ
วิธีการเดียวกันกับที่กปนใช้อยู่นะครับแต่ว่า เป็นเอาซอร์สซึ่งมักจะเกิดปัญหาบ่อยเราตรวจสอบพบว่ามันเกิดปัญหาบ่อยซึ่งเราได้เน้นย้ำไปยัง ผู้รับจ้างแล้วนะครับขณะเดียวกันในสัญญาจ้างเนี่ยครั้งใหม่เนี่ยเราได้ปรับสัญญา ให้มีการมีบทลงโทษนะครับเพื่อให้เขามีความระมัดระวังมากขึ้นในการที่จะ
ค่ะ
ทำให้การพิมพ์เนี่ย มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ
อืมค่ะอยู่ที่การพิมพ์เวลาไปพิมพ์บาร์โค้ดแล้วเครื่องที่พิมพ์เนี่ยพอแบตอ่อนเนี่ยเวลาพิมพ์เข้าไปเนี่ยทำให้การอ่านค่าหรือว่า ตัวที่พิมพ์เนี่ยมันจางใช่ไหมคะ
ใช่
มันก็เลยเป็นปัญหาทีนี้จะแก้ปัญหาให้เขาอย่างไงคะสำหรับ
ใช่ครับ
ใบแจ้งหนี้เนี่ยบางทีไปก็จ่ายไม่ได้ต้องทำยังไงคะ ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ในกรณีที่ไปถึงเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วอ่านไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่เหนือ ใบแจ้งหนี้นะครับจะมีเบอร์โทรศัพท์ของสาขา ซึ่งเป็นผู้ออกนะครับใบแจ้งหนี้นั้นนะครับ
ค่ะ
พิมพ์อยู่นะครับขอให้ดูเหนือไป บรรทัดที่3นะครับจะมีหมายเลขโทรศัพท์ของสาขาอยู่
ค่ะ
ผู้ใช้น้ำสามารถโทรแจ้งที่เบอร์นั้นได้เลยนะครับก็จะสาขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกไปจัดดำเนินการให้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะหมายความว่าโทรศัพท์เข้าไปก่อนเลยเหรอคะค่ะ
นั่นช่องทางหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อีกช่องทางหนึ่งก็คือแจ้งมาที่1125นะครับเพื่อเราจะได้ส่งคนออกไปติดต่อผู้ใช้น้ำคือเราต้องการทราบปัญหามันมีหลายปัญหาครับ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นปัญหาในการที่จะออกในสนามเนี่ยเรามีลูกค้า2 ล้านรายนะครับแต่ข้อขัดข้องเนี่ยมันก็ ปริมาณไม่สูงนะครับแต่เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเราได้พยายามที่จะลดทอนปัญหานี้ลง
ค่ะ
ในหลายๆวิธีนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อ เราไม่ทราบนะครับว่าผู้ใช้น้ำรายใดแล้ว เราไม่เห็นตัวใบแจ้งหนี้เนี่ยก็ลำบากเราอยากจะให้ผู้ใช้น้ำเนี่ยแจ้งมาที่125 หรือเบอร์โทรศัพท์ที่สาขาที่แจ้งไว้นะครับเพื่อเราจะได้นำมาปรับปรุงได้ครับ
ค่ะ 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 แจ้ง ค่ะ ค่ะแจ้งไปเพื่อจะบอกว่าเนี่ยไม่สามารถจ่ายค่าน้ำได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่มาหาเหรอคะ
แล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะ รีบจะดำเนินการให้ครับ
ค่ะมีเป็นอย่างนี้เยอะไหมคะสำหรับใบแจ้งหนี้ที่อ่านบาร์โคดไม่ได้
ก็มีบ้างครับแต่ว่านานๆครั้งครับ
ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ไหมส่งให้เขาใหม่เป็นฉบับใหม่เลยสำหรับบาร์โค้ดที่จะได้อ่าน
ไม่ใช่
ค่ะ
ครับ จะพอสาขาเขาทราบเรื่องเนี่ยเขาจะไปติดต่อผู้ใช้น้ำนะครับ
ค่ะ
เพื่อออกใบใหม่ให้หรือ
อืม
ครับ
ค่ะ
ดำเนินการอื่นๆนะครับซึ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้น้ำครับ
ค่ะ ค่ะไปแถวลาดพร้าวได้เลยนะคะเพราะว่าแถวๆนั้นคุณนุเนี่ยที่ส่งเรื่องมาบอกว่าแถวลาดพร้าวกลางเมืองนี่แหละนะคะก็มีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นเหมือนกันสำหรับใบ บิลค่าน้ำที่แจ้งหนี้ค่าน้ำเนี่ยว่าไม่อ่านบาร์โค้ดนะคะ
ครับ
ไงยังไงต้องค่ะ
อันนี้ แถวลาดพร้าวเนี่ยนะครับคือมันมีด้วยกันเป็นเขตต่อกันนะครับ
ค่ะ
ระหว่างสาขาลาดพร้าวกับสาขาบางเขน แล้วก็สาขามีนบุรีนะครับ พื้นที่ลาดพร้าวมันจะกว้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไร พอคุณแจ้งแค่ลาดพร้าวเนี่ยเราบอกไม่ได้ครับว่ามันเป็นของ เอาซอร์สหรือเปล่าหรือเป็นของพนักงานเราเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่ายังไงฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าน่าจะมีหลายๆท่านเหมือนกันที่เจอกับ ถ้าบอกว่าเป็นเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยแบตเตอรี่ตรงเวลาไปพิมพ์บาร์โค้ดอ่อนไปหรือว่าไม่สามารถพิมพ์ได้ชัดเจนก็อาจจะมีปัญหากับหลายๆบ้านเหมือนกันนะคะแต่ว่าย้ำว่าสามารถโทรเข้ามาใช้บิล
ครับ
ที่ถืออยู่ในมือเนี่ยดูเบอร์โทรศัพท์นะคะสายด่วนโทรเข้าไปที่ทางการประปาได้นะคะ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวุฒินันท์ศิลมัตผู้เชี่ยวชาญจากการประปานครหลวงบอกว่ายอมรับว่ามีปัญหานี้เกิดขึ้นแต่ท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาแจ้งแล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปเปลี่ยนใบแจ้งค่าน้ำให้ใหม่ได้นะคะท่านผู้ชมมีเรื่องร้องเรียนแบบนี้หนักอกหนักใจแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนสามารถส่งเรื่องมาที่ลุงแจ่มออนแอร์ทั้งในที่อยู่เดิมนะทางอีเมลจดหมายธรรมดาหรือว่าโทรศัพท์มาพูดคุยกันสดๆแบบนี้นะคะเราจะไปหาคำตอบให้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการลุงแจ่มออนแอร์ดิฉันและทีมงานเบื้องหลังทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ